สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลยเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากคือเก่าค่ะ บ้านไผ่เมืองพล บ้านไผ่เมืองพลเมื่องวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาดูเขาบ่อยเขาเด่นก็คือบ้านไผ่เมืองพลอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นสิมีอยู่แปดตัวแปดหางเด้อค่ะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อสำหรับบ้านไผ่เมืองพลนี่ ผู้ใดรอผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็เอาไปเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แนวทางดีๆแนวทางแม่นๆผู้ใดอยากได้ของแอดท่านใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อค่ะคันยายวันหาได้หาเจอก็สิเอามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าหาบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ อันใดที่มันแม่นอันใดที่มันเด็ดก็ทยอยลงให้ ซุมื้อค่ะพี่น้องค่ะสิพยายามลงให้ทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ ต่อไปเป็นของน้าอ้วนเด้อค่ะ น้าอ้วนนี่อันนี้ใบแรกนี่เป็นชุดเต็มนะจ๊ะโอ้เป็นชุดตัดค่ะพี่น้องค่ะ ชุดตัดเลขสามตัวของเพิ่นก็สิมี ห้าเก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด เก้าแปด แปดเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เอาชุดเต็มมาให้เบิ่งนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะในคลิปนี้ใน ใบนี้ก็สิมีอยู่ของน้าอ้วนสองใบเด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นชุดเต็มกับชุดตัดอันนี้ชุดตัดมาให้ก่อนค่ะ ชุดตัดให้สองหาง อันนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดเก้า ห้าเก้าเจ็ด เลขสองตัวเพิ่นก็มี เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของอ่าน้าอ้วนนะคะพี่น้องค่ะใบนี้ อันนี้ใบเต็มของน้าอ้วนแล้วก็มีใบตัดของน้าอ้วนก่อนหน้านั้น คลิปนี้มาให้เบิ่ง สามเอส สี่ใบค่ะพี่น้องค่ะ สามเอส สี่ใบแล้วก็สิมีของ หวยใบเขียวน้ำใบเขียวนี่ก็งวดที่แล้วนี่ก็เข้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เอามาให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนหก ปีหกเจ็ดหรือหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เลขของเลขใบเขียวใบนี้สิมีอยู่สี่หางสี่ตัวเด้อค่ะเด้อ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหกสี่แล้วก็หกเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ